ไม่ที่ไหว
โอ้เอ็ดดี้ไม่ไหวหรอ ดีมาช่วยกันเทตรงนี้ โอ
ว้า
้
ว
สีอะไรเลย
สีแดง
โอ้โหเมล็ดสีแดงสวยไหมคะ
สวยค่ะ อันดาอินดี้อันดาดี้
เดี๋ยววันนี้เราจะปลูกผักชีกับมะเขือเปราะ กัน แล้วก็มีกวางตุ้งด้วย สนุกไหมคะดิ
อ๋อเจ็บไม่เป็นไร แต่ก็ไม่เจ็บมาก
ขุดเลย ตรงนี้ด้วยค่ะพี่อันดาค่ะ ขยับมาทางนี้ค่ะนิดนึง ช่วยกันขุดเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ทำแปลงเสร็จแล้ว ต่อไปเราก็จะมาขีด จะมาขุดตรงเป็นร่องค่ะ2ร่อง เพื่อที่จะได้เอาเมล็ดลงใช่ไหมคะพี่อันดา พี่อันดาทำอะไรอยู่นะคะ ทำร่องใช่ไหม
ทำปูลูก
อันนี้ทำร่องเหรอคะ นี่ไง เมล็ดที่เราจะปลูกกันวันนี้ มีของอินดี้มีอะไรคะ
ผม
ของดี้มีผักชี ของแม่ ของพี่อันดามีกวางตุ้ง
กวางตุ้ง
ของแม่มีมะเขือเปราะเดี๋ยวเราจะลองมาย่อนใส่แปลงที่เราทำไว้กันนะคะ Let's go ลุยกันเลย
ไม่ใช่
เย้ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรา รดน้ำแล้วก็วัน อีก3วันเรามาดูกันนะคะว่าต้นไม้ของเรางอกหรือยัง แค่นี้กันนะคะ ไปกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้อันดาอินดี้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย